คอลัมน์คิดเขียนคุยโดยรุ่งเรืองปรีชากุลหนังสือพิมพ์แนวหน้าวันจันทร์ที่ สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า รักลุงตู่เลือกลุงหนูยิ่งมายิ่งแรง นับจากวันนี้เป็นต้นไปเหลืออีก ยี่สิบเจ็ด วันก็จะมีการเลือกตั้งสสในวันที่ แปด กุมภาพันธ์เดือนหน้าซึ่งแต่ละพรรคการเมืองที่เป็นคู่แข่งกันในสามลำดับแรกคือพรรคประชาชนพรรคภูมิใจไทยและพรรคเพื่อไทยก็ยังมีโอกาสขยับเอาชนะกันได้อีกก่อนจะไปถึงโค้งสุดท้ายใกล้วันเลือกตั้งดูจากผลสำรวจของศูนย์สำรวจความคิดเห็นนิดาโพลสถาบันบัณฑิตพัฒนบริหารศาสตร์เรื่องยกแรกกระแสเลือกตั้ง หกเก้า ที่เปิดเผยออกมาเมื่อวันที่ สิบเอ็ด มกราคมวานนี้นายอนุทินชาญวีรกูลแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคภูมิใจไทยเบียดขึ้นมาหายใจรดต้นคอนายณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคประชาชนอย่างมีนัยยะสำคัญก่อนหน้านี้เปอร์เซ็นต์ของคำตอบที่ยังหาคนที่เหมาะสมไม่ได้มีตัวเลขสูงเป็นอันดับหนึ่งนั้น แต่จากการสำรวจของนิดาโพลครั้งนี้ซึ่งทำการสำรวจระหว่างวันที่ ห้าถึงแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า พบว่าประชาชนให้การสนับสนุนนายณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิเป็นนายกรัฐมนตรีสูงเป็นอันดับหนึ่งคือร้อยละ ยี่สิบสี่จุดเจ็ดหก และนายอนุทินชาญวีรกูลขึ้นมาเป็นอันดับสองร้อยละ ยี่สิบจุดแปดสี่ ส่วนเปอร์เซ็นต์ที่ยังหาคนที่เหมาะสมไม่ได้จากที่เคยอยู่อันดับหนึ่งตกลงไปอยู่อันดับสามคือร้อยละ สิบสี่จุดหนึ่งสอง ย้อนไปดูผลสำรวจของนิดาโพลก่อนหน้านี้ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เรื่องกระแสการเมืองกรุงเทพมหานคร พบว่าอันดับหนึ่งร้อยละ สี่สิบเจ็ดจุดสองห้า ระบุว่ายังหาคนที่เหมาะสมไม่ได้ อันดับสองร้อยละ สิบหกจุดเก้าห้า ระบุว่าเป็นนายณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิอันดับสามร้อยละ สิบจุดเก้าศูนย์ ระบุว่าเป็นนายอนุทินชาญวีรกูลอันดับสี่ร้อยละเก้าระบุว่าเป็นนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคประชาธิปัตย์และอันดับห้าร้อยละ สองจุดเจ็ดห้า ระบุว่าเป็นพลเอกรังสีกิติยานทรัพย์แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคเศรษฐกิจทั้งนี้จากผลการสำรวจของนิดาโพลครั้งนี้นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะยังคงอยู่ลำดับสี่ร้อยละ สิบสองจุดหนึ่งสอง ส่วนพลเอกรังสีกิติยานทรัพย์จากการสุ่มคราวที่แล้วอยู่อันดับห้าตกลงไปอยู่อันดับหกร้อยละ ห้าจุดศูนย์สี่ ขณะที่แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจากพรรคเพื่อไทยคือนายยศชนันท์วงศ์สวัสดิ์อยู่ลำดับห้าร้อยละ เก้าจุดหกสี่ เมื่อตามไปดูผลสำรวจเกี่ยวกับพรรคการเมืองที่ประชาชนมีแนวโน้มจะเลือกพบว่าสสแบบแบ่งเขตเลือกตั้งอันดับหนึ่งร้อยละ สามสิบจุดสี่ศูนย์ ระบุว่าเป็นพรรคประชาชนอันดับสองร้อยละ ยี่สิบ เอ็ดจุดเก้าหก ระบุว่าเป็นพรรคภูมิใจไทย อันดับสาม ร้อยละ สิบห้าจุดเจ็ดสอง ระบุว่าเป็นพรรคเพื่อไทย อันดับสี่ ร้อยละ สิบสองจุดหนึ่งหก ระบุว่าเป็นพรรคประชาธิปัตย์ อันดับห้า ร้อยละ แปดจุดสี่ศูนย์ ระบุว่ายังไม่ตัดสินใจ โดยที่แนวโน้มในการเลือกสสแบบบัญชีรายชื่อ พบว่าอันดับหนึ่งที่ประชาชนจะเลือกคือพรรคประชาชน ร้อยละ สามสิบจุดสี่แปด อันดับสอง พรรคภูมิใจไทย ร้อยละ ยี่สิบสองจุดสามสอง อันดับสาม พรรคเพื่อไทย ร้อยละ สิบห้าจุดสี่สี่ อันดับสี่ พรรคประชาธิปัตย์ ร้อยละ สิบสองจุดห้าหก และอันดับห้า ยังไม่ตัดสินใจ ร้อยละ เจ็ดจุดแปดศูนย์ สรุปภาพรวมจากผลสำรวจของนิดาโพลครั้งนี้ ก็เป็นไปตามที่คนไทยทั่วไปเชื่อว่าการเลือกตั้งในวันที่ แปด กุมภาพันธ์เดือนหน้า คู่ชิงที่เปรียบเหมือนมวยคู่เอกก็คือพรรคประชาชนกับพรรคภูมิใจไทย ซึ่งมีข้อน่าสังเกตว่าระหว่างพรรคประชาชนกับพรรคภูมิใจไทยนั้น ยิ่งนับวันพรรคภูมิใจไทยก็ยิ่งมาแรง เหตุผลที่เป็นเช่นนั้นมีด้วยกันสามประการ ประการแรก การหาเสียงของพรรคประชาชนตกเป็นรองพรรคภูมิใจไทย เนื่องจากแทนที่พรรคประชาชนจะมีโอกาสได้โฆษณาหาเสียงเกี่ยวกับนโยบายของพรรค ก็กลายเป็นว่าต้องมาคอยแก้ตัวและถูกชาวบ้านร้านถิ่นตามย่านต่างๆไล่ส่ง จากปมปัญหาในการด้อยค่าและดูหมิ่นเหยียดหยามกองทัพไทยและทหารไทย รวมทั้งการแก้ไขมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ที่ประชาชนส่วนใหญ่ไม่ไว้วางใจ ขณะที่พรรคภูมิใจไทยเข้าที่ไหนก็มีแต่รอยยิ้มต้อนรับ โดยมีผลงานที่เป็นที่ประจักษ์ทั้งการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจระยะสั้นจากโครงการคนละครึ่ง พลัส และปัญหาไทยเขมร ตลอดจนความจงรักภักดีที่มีต่อสถาบัน ประการที่สอง ตัวบุคคลที่พรรคประชาชนวางตัวเข้าไปเป็นรัฐมนตรีในคณะรัฐบาล เท่าที่เปิดตัวมาเมื่อเทียบกับพรรคภูมิใจไทย ยังไม่มีความชัดเจนในสองปัญหาหลักที่รัฐบาลชุดใหม่จะต้องดำเนินการทันทีอย่างต่อเนื่อง คือปัญหาเศรษฐกิจกับปัญหาไทยเขมร มีหนำซ้ำยังมีความคลุมเครือเกี่ยวกับแนวคิดเรื่องสถาบันและเรื่องการศึกษา จากการเปิดตัวนายมุนินทร์พงษาปานเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม และนายอนุชาติพวงสำลีเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ซึ่งมีภาพจำในเรื่องการเซาะกร่อนบ่อนทำลายสถาบันและการศึกษาใหม่ที่มุ่งเน้นไปที่การปฏิรูปการศึกษาแบบยกเครื่อง โดยเฉพาะแนวคิดเรื่องการปฏิรูปการศึกษาแบบยกเครื่อง ซึ่งพรรคประชาชนวางตัวนายอนุชาติพวงสำลีนักการศึกษาและการเรียนรู้เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนั้น บุคคลผู้นี้มีภาพฝังจำจาก digital footprint หรือร่องรอยดิจิทัลด้วยแนวคิดนักเรียนไม่จำเป็นต้องใส่เครื่องแบบไม่เคร่งครัดเรื่องทรงผมไม่ต้องมีวิชาลูกเสือไม่ต้องมีเนตรนารีไม่ต้องสอนวิชาพระพุทธศาสนาและไม่จำเป็นต้องให้เด็กมายืนเคารพธงชาติตอนเช้ารวมทั้งการสวดมนต์ตอนเช้า ทั้งหมดนี้คือแนวคิดของนายอนุชาติที่ว่าการศึกษาใหม่ต้องตอบโจทย์เรื่องการเรียนรู้ตลอดชีวิตโรงเรียนและมหาวิทยาลัยต้องเปิดรั้วออกมาทั้งนี้เมื่อเปรียบเทียบตัวบุคคลระหว่างพรรคประชาชนดังที่กล่าวมากับพรรคภูมิใจไทยสามคนแรกของพรรคภูมิใจไทยคือนายศรีหศักดิ์พวงเกตแก้วนายเอกนิตินิติทัณฑ์ประภาสและนางสุภจีสุธรรมพันธ์ชาวบ้านเห็นก็ย่อมต้องตัดสินใจเลือกพรรคภูมิใจไทยก่อนเพราะได้เห็นฝีไม้ลายมือเป็นที่ประจักษ์แล้วประการที่สามถ้าเลือกพรรคประชาชนเข้าไปแม้จะได้คะแนนเป็นอันดับหนึ่งโอกาสที่พรรคประชาชนจะได้จัดตั้งรัฐบาลก็ยังมีเปอร์เซ็นต์น้อยกว่าพรรคภูมิใจไทยเพราะพรรคประชาชนเป็นประเภทหัวเดียวกระเทียมลีบเนื่องจากมีข้อแม้เยอะจึงถูกโดดเดี่ยวและไม่มีพรรคการเมืองไหนอยากจะร่วมเป็นรัฐบาลผสมด้วยเว้นแต่พรรคประชาชนได้รับเลือกตั้งแบบแลนสไลด์คือมีจำนวนสสเกินกว่าสองร้อยห้าสิบคนที่จะสามารถจัดตั้งรัฐบาลพรรคเดียวได้นอกเหนือจากสามประการที่ว่ามานั้นระหว่างเท้งณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิกับหนูอนุทินชาญวีรกูลก็ไม่น่าจะประกบมวยกันได้ดังนั้นพรรคภูมิใจไทยยิ่งมายิ่งแรงชนิดดีวันดีคืนแบบว่าขอคะแนนคนรักลุงตู่ให้ลุงหนูด้วยอะไรทำนองนั้น รุ่งเรืองปรีชากุล